ให้เครียดแค้นแห้งบ่ได้เฮ็ดหลายกว่าหมู่น่ะ
กลับมาแล้วครับ หมู่พากันไปหาเก็บเห็ดนี่แหละ ก็พอได้แกง ผู้ละถ้วยละหม้อน้อยนะครับ กลับออกมากันแล้วนะครับ พากันบูป่าบูดง นี่ หมู่นี้ก็ นี่ครับ เห็ดกระด้างนะครับ ก็พอได้นะครับ
นี่นี่บ่ มึงนี่
ทั้งพุ่นได้หลายอยู่
ก่อนเฮาผัดบ่ได้มา เฮา
แม่นจ้ะ คิดว่าสิแม่นจังซั่น
หลังจากออกจากป่ามาครับ นับสมาชิกแล้วอยู่ครบ <laughs> บ่มีไผหลง เอานะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับกันครับผม ได้กลับบ้านกันนะครับ เนื่องจากว่าคนมาหลายครับ เขาเจ้ามาหลาย มาเก็บเห็ดหลาย พุ่นหมู่หนึ่งเขาเจ้าก็อยู่ฝั่งพุ่นครับ คนมาหลาย มอเตอร์ไซค์มาหลายคักครับ พวกที่เอามอไซค์มาได้เปรียบ เขาเจ้าสามารถเอามอไซค์เข้าไปในดงได้นะครับ เข้าไปนู่นครับ เกือบถึงฝั่งลาวนะเนาะ พวกเข้าไปฮอดเกือบฝั่งลาวก็มีเนาะ หาเก็บเห็ดพวกมอไซค์ ฮะ ฮอดหมดครับ ไฟฮอดหมด ฮอดหมด
ปัจจุบันมาเบิด 450
เดี๋ยวไปเบิ่งเอาอยู่ข้างนอก จังใดก็ต้องมีละอยู่ทางนอกนั่น
โอ้ย
เดี๋ยวเฮาก็เอาเทออกใส่ตาเฮาไว้ที่เฮาว่าเฮาเก็บไว้ที่ว่า
แม่น เอาตื้มกันนั่นแหละ ผู้ใดน้อย
บ่ได้กินต้มในหม้อ
นี่ล่ะสูกูไปเก็บเทแม่นตาที่จะไปแต่ถุงที่
บ่ยัดใส่ฟีดเนาะค่ะเนาะ
บ่จะอุ่นแล้ว
นี่ เห็ดกอพี่น้อง ผมก็หัวก็ฮู้ อันนี้เขาเจ้าไปเฮ็ดจังใดก่อนนี่
แกงกิน
เอาไปแกง
ยอดเห็ดเลย แบบแซ่บ
แบบแซ่บเป็นตัว
แม่นหวาน
ผ่าหัวมันเนาะ ล้างออก ขูดออก ผ่า
อัน ล้างดิน ฝ้าวนี่มันยังนี่ ฝ้าวไทยเอานี่มันยัง
ถ่ายแล้ว
ได้ล่ะ กิโล
เอา
นี่บ่กระต้านี่บ่
เออ อยู่กระต้าเนี่ยก็กินได้นั่นกระต้าทักไล่
นั่น
เลย ตับเป็น
เออ นั่นล่ะส้ม
เอา
เอาอันนี้เขานี่
ก็ติบเขาอีก
ตัวนี้เขา
นี่เอาใส่ถุงกระต้านู่นเนี่ย
อันนี้ ต้องยา
นี่ครับ สิได้เดินทางกลับครับ เส้นทางก็ลำบากลำบาก เดินทางกลับ
โอ้ย สมาหอมแท้เนาะบาด
หอมอย่ามองกัน
หอมคนนี่แล้ว เบิ่งแกะออกก่อน อุ่มไว้ก่อน
บ่ได้แกะออกก็สิหอมอยู่
โอ้ย
โอ้ย ออกอยู่ได้ไหมพี่ๆ
เหี่ยหน่อยสด
บ่ใส่หมวกก่อนที่ไหน
เอ้ย มึงดึงแขนให้กูเนี่ย
ดึงแขนให้กู
ดึงแขนเสือหรือดึงแขนมึง
เออ
โอ้ก็แค่ออกมาแล้ว
อุ้ยขอได้ห่อน
โอ้ยก็เป็นผมยางบอกวันนี้ผมได้ว่าจะอาบน้ำแล้ว <laughs>
กลับมาตอนนั้นสิได้ไข่คู่มือบ่ ยามถือพัดลมก็บ่ได้น้อยเดียว
โอ้ย
อันอย่าง
เว้นบ่ปิดเขาเห็นนางขายอันกระทงเมื่อคืนยังปิดไว้พัดลม โอ้กูได้เข้ามาหาเปิดพัดลมหลายอันแท้
<laughs> ว่ามันกลมปับปับนั่นบ่
เออคมมาได้ก็บ่อันนี้จักเทื่อก็ยังวืนๆอยู่
ทางออก
เว้นมันหอนจังเนี่ย
ก็ทางมันจะเป็นโศกฝนมันลงมา
ฝนแล้วก็ก้นมาดูเด้
ก่อนนี่ละว่ามันออกหลายละว่า
เออ เดี๋ยวนี้มันจะออกแห้งอีนี่เฮาสิมาบ่ถือคือเก่าหั่นล่ะ
ฝนมัน
ฝนแห้ง
ช่วง ง่ายเพิ่น
เออ เออ
มันบ่ทันพวกมอเตอร์ไซค์เนาะ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์เขาเจ้าบ่เก็บแถวนี้ดอกเขาเจ้าไป
พุ่นเขาเจ้าขี่เขาทางในพุ่นไหมเข้าไปข้างในภูพุ่นไหม
เออ ใครแม่นมาถือมือบักละนั่นเฮาก็เก็บน้ำเขาก็โอเคได้หลาย มื้อนี้มันผัดบ่มา
เฮ็ดมันไหวแล้ว
เออ เฮ็ดมัน
มื้อวานมื้อก่อนตัวแกเอาเฮ็ดไปส่งแม่ยายจอย
เออมื้อวานนี่มันก็ไปเอาให้ไปให้ยายลีสองถุงบักใหญ่
อืม
เห็นเพิ่นแกงไปเป็นอย่างนั้นก็ยังจะดอกงามเลย
นี่มันก็ยังอยู่ในไม้เถามันอยู่บ่
อยู่ แม่นบ่ก็สิอยู่หันตอนน้องอันเนาะ
โอ้ยผมว่าเขาเจ้า อันนี้เชื่อทาง
อืม
ใช่ยืดเด่นมันกามขึ้นได้
เออ
แล้วล่ะ
ว่าแต่ว่าห้อยรถผู้ใด
เจ้าอยากได้ละ
ใช่ได้ล่ะ
อันเงินก็บ่เศร้าอยากได้วะ
อันไปเอาหยากเนาะ
ต้นอันเกลินนั่นบ่
เออ
เศร้าอยากได้แล้ว
นี่เด้น้ำมันต์นี่บ่มีแต่ดึงพวดรถแล้วถอนเลยล่ะ
โอ้ยหามันฝังกันเลย มันหลายปี
ยาพร้อมเนี่ย
ไปตลาด
เดี๋ยวมันจำหนึ่งมันสิ
เออ
หากมัน
หากมันลงลึกบ่นี่ดิ
นี่เด้
บ่เอาบ่
บ่มันเอายาก
เสียมใหญ่หมดก็
มือเอาเสียมดีมากก่อนมีแต่เสียมคือ
เดี๋ยวจะกูโทรสอง
ๆย่ามเดือนหก
เมื่อนั้นไปยังไปเตรียมสถานที่ประชุมนั่นไปยังเหี่ยวคุ้มไปหน้าจนได้ตัว
อืม
ไปเบิ่งเห็นในนะไปเบิ่งเห็นในหน้าอยู่ ปลามันก็หลาย
เออ
มาถึง
ต้นไม้มันก็ตายไก่สิเบิดคือกันนั่นล่ะบ่คงนะว่าบ่ย่าง
บักฮวงมันบ่ค่อยย่างดอกมันเพิ่ม
อืม
ไปเอาเด้อขั้นตัวอยากได้มาผูกย่ามนี่อยู่นั่นมียายแป้
แล้วว่าอยู่
มันออกปาด
อีแตก
ปาด
อีแตกสายแบก
ใส่มันก็พอ
พูดแล้วมันจะได้
หาได้มันได้อยู่ได้กินเนาะมันก็เลย
มันก็
พ่อแม่ก็ว่าให้พ่อแม่เฮ็ดกินนี่นะ
ก็ฟังหนึงก็ซุ่มเอาแพะแบ่งให้นำไงมันก็เลยว่ามีหม่องหันของเมียก็เลยซุ่มนี่ก็ให้พ่อแม่ตะกองเฮ็ดกินซะโอ้ยแน่นอนเลย
เนาะ
แบกเต็มรถเลย
ตามสอน
เอาคือ
3 ตัน 4 ตันเลย
แม่บ่ชัก
มันกำลังมันก็แก่ได้แน่นอนของมัน
เมื่อนั้นไปบอกบ่ห้องเพิ่น
อืม
ลูกอีหันเป็นผู้เฮ็ดแนวกิน
อืม
เอาบ่คืออีใด
เบนเทน
ราคาแล้วมันรับไปเกี่ยวเบิด
ว่าเพิ่นแพง เพิ่นแพง
อย่าเหลา
พ่อใหญ่ดำน่ะ เจ้าข่อยไปเฮ็ดเกือบเพิ่นเหมือนว่าซั่นเนาะ ตูนเนาะ
เพิ่น
มันพ่อใหญ่เหลา โอ้ ว่าเมียบ่ปา
เมียบ่ปา เมียว่าก็ลูกเต้าคนนั้นน่ะ
นี่ครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ อันนี้เห็ด อันนี้ ซุมเพิ่นไปเก็บมาก็ได้ก่อนเนาะ
อันดอกอยู่มันเขาเหมาเมือบ้านเบิดลงหนึ่งหั่น
อยู่ หลายอยู่ แนวอยู่ใกล้ป่าเนาะ อยู่ใกล้ป่าเห็ดคือว่าล่ะ เดี๋ยวครับ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก่อนนี่
แถมบ่ ออบแอบนี่
แม่นจ้ะ ถุงใหญ่เฮาอยู่
โอ้ มันเป็นหยัง มันส้มบ่
เอาไปส้ม แกงใส่ส้ม ส้มเห็ด
โอ้ ออบแอบว่าที่เขาเอิ้น
แม่น
โอ้ แล้วแต่ไผสิดึงเอา
มัดละ 50 ค่ะ
ฮะ
มัดละ 20 อันเอาให้ละละไม่ป้าเดี๋ยวก่อน
เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ได้เห็ดนี่เพิ่นบ่อยู่รถเพิ่นเบิดอะไร
มันอีหยังนั่น
มันนก
มันนกว่าติ
โอ้ย
นี่ครับ อาตุ้นเอา อาตุ้นเอาจักถุงน่ะ โอ้ เออ บ่ อันถามซื่อ
ตุ้ยมาแน่ใบร้อย
นี่ครับ
เอาไปเฮ็ดของหวานกินบ่
เป็นหนึ่งเนาะ
เครือมันสิบ่ซ้ำนี่โป้นี่บ่แม่
ข่อยเด้อนี่ข่อยเลือกเอาล่ะ
บ่แม่ข่อยสิเบิ่ง
งามเนาะ
เลือกเอา ใครอยากได้หยังก็เลือกเอา
มาบอกเพิ่นกลับรถมาฮะ
นี่ เอา เออ เอาโลดนั่น เราให้แล้วล่ะ
ไป 500 เพิ่นทอนจักบาท ทอน 300
เอานี่ มันเปรี้ยว คันเพิ่นว่า มันเป็นตะกรอบดี เอานี่ ใส่อีก <laughs>
บ่ซื้อเด้อ ซื้อมัน เฮ็ดคือจังมันว่ามันอยาก ด่างบ่เปียกพอปลายว่าง ปลายว่าง
เออ นี่ครับ ได้แล้ว ไปเก็บเห็ดได้เต็มตาเลยพี่น้อง เก็บเห็ดหยังมาได้โพดได้โพได้เต็มตาบัด นี่ครับ แวะซื้อเอาข้างทางนะครับ
เพราะว่าข้อยสิไปธุระข้อย
เอาใส่คนละถุงให้แน่
ได้ฮอดมันพร้อมครับ เพิ่นเอิ้นมันนกว่าติ
นี่ของเฮา ฮะ
บ่ฮู้แล้วล่ะ
มัดละจักบาทละน่ะ
มัดละ 50
50 โอ้ ก็ได้หลายอยู่ตัวละ มัดใหญ่เนาะ นี่คือถ้าเฮาเข้าป่าเฮาไปขุดพ้อนี่บ่ตายกินได้
เอาอยู่บ่จ้า 70 บาท อันนั้นน่ะอย่างละ 10
มันนกครับ นี่ เรียบร้อย เกลี้ยงตับบัด เกลี้ยงตับ อันนี้หยังนี่ ผักหยังนี่ เอา มันเป็นจั่งใดอะ บ่ฮู้จักดอก พามาอย่างเดียวครับ บ่รู้จักผัก ผักอีหยัง
3 บาท 20 บ่ได้บ่
โอ้ย
เพื่อ โอ้ นี่บ่เจ้าของเรา ของเอื้อย
มันจักบาทผักกะเดา มันละ 10 มาเอา
หาละถุงใดได้ก็ใส่ไปโลดครับ ซื้อขายกันริมทางครับพี่น้อง นะครับ ผู้หาบ่ทัน ผู้มาบ่ทันก็
ว้าย ต้องไปบุญทะเลแน่เด้อ โอ้ย มันขึ้นหนานั่น หนาน่ะที่น่ะ
นี่ครับ เอ้า บ่จักอึดบาดนี่ นี่เขาเอิ้นว่ามาป่าของแท้
ห้องแม่พี่อันหนึ่ง แม่อันหนึ่ง บัดนี้ลงรถลูกเอาหน้ากากนี่ถุงให้แม่นะเด้อ ไปลงตลาด
<laughs> นี่ครับ เรียบร้อยบ่บัดนี้
แม่คนมานำมาหนึ่ง
แถมไปเลยเนาะ เหลือมาเดียว
วันนี้ก็บ่ได้ซื้อดอก มันบ่ทันได้รีบเพื่อ
โอ้ย
ขายเบิดเครือแล้วเนี่ย
นี่เด้
เครือเท่าใด
โอ้ย
เครือละ 100 บ่
เครือนั่นจักบาท กล้วยนั่น 100 ได้บ่แล้ววะ อุ้ย ไหนคือเห็นล่ะ ฮะ เอามาเพิ่นจ้า
เพิ่นได้อยู่เพิ่นว่า เอ้า ได้ฮอดกล้วยบาดนี้ เอ้า พูดแล้ว
เพิ่นว่า 100 ได้บ่ เพิ่นว่าได้ ก็เลยสิเอา
โอ้ ฮะ ได้อยู่บ่ล่ะครับ คันได้ก็ย่อขึ้นรถครับ <laughs> เออ ได้อยู่ดอก เอาครับ 100 เพิ่นเสนอให้ ผู้ซื้อเสนอให้เนาะ ผู้ขายก็ขายตัว เฮ้อ มันแพง มันถูกบ่
จักว่าคือกันค่ะ
เอา นี่ครับ คันเอากับเพิ่น เพิ่นสิย่อขึ้นรถเลยนะ
เพิ่นเอามาไว้อะนะคะ แม่พ่อ
โอ้ เจ้าของ เดี๋ยวเพิ่นโทรถามกันก่อน ผู้เอามาไว้บ่อยู่
ไม้กวาด 30 บาทจ้า
ห่วย
30
30 เอามาเนี่ย 30 บาท
เอา ได้ฮอดไม้กวาดวะนี่ เอา
เอาเท่าไหร่
อันนี้เห็ดไข่ครับ เพิ่นว่าเห็ดไข่
กระด้าง
ตัวม่วนมุนๆ นั่นเอาถิ่มหมดน่ะ
เนี่ย
อย่าไปต้ม
เอามาค่ะ เอามา อันนี้
เอามา
บ่ได้จ้ะ ก็มาตัดขายอีกก็ได้ตัว กล่องละ 20 ละ 20 อีกก็ได้ตัวเนาะ เออ
เพิ่นอันนี้ไว้อย่างดีแล้ว มีแต่อันนั้นมา เพิ่นตัดไว้จ้ะ
มันนี่ กล่องละ 20 บาทให้เพิ่นเฮ็ดให้
ข่อยนำแน่ 20 บาท หันก็เอานำบักหลายเลย
เอา เอาบาดนี้ เกลี้ยงตับพี่น้อง <laughs> เก็บเกลี้ยงเลย เรียบร้อยครับ ได้ซุอย่าง หมดเกลี้ยงเลยแม่ค้าบาด
ไผสิเอาอีกอยู่บ่ มันยัง 20 บาทนั่น
เดี๋ยวตัวเนี้ย เดี๋ยวตัวเนี้ยมีหันแถมอีก
เอามา มา ข่อยเอาแถมมา
เออ